สวัสดีครับคุณผู้ชมและนี่คือช่วงบันเทิงวาไรตี้กับผมจินครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ใจกลางเอกมัยครับ แถวนี้นะครับมีร้านยากินิคุที่คนรักเนื้อเขาบอกต่อๆกันว่าเป็นสวรรค์ของคนรักเนื้อเลยทีเดียว นี่คือร้าน Taotaan ครับ ส่วนข้างในนะครับจะเป็นสวรรค์ของคนรักเนื้อขนาดไหน ไปดูพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านครับพี่อั๋นครับ สวัสดีครับพี่อั๋น
สวัสดีครับ
โอ้โหแต่จะบอกว่านี่คือสวรรค์ของเนื้อจริงๆนะครับตามคอนเซปต์ของชื่อร้านเลยหรือเปล่า
ครับ
ผมเห็นหน้าร้านเขียนว่า
ครับ
Yakiniku Paradise
ใช่ครับ
นี่เป็นคอนเซปต์หรือเปล่าครับ
ก็อยากจะให้เป็นที่ที่คนรักการทานเนื้อครับ
อืม
มา enjoy การทานเนื้อกันฮะใช่
ครับ อ๋อ ก็คือเป็นรวมเนื้อเลย
ใช่ครับเชฟของที่เนี่ยครับจะคัดสรร จริงๆเนื้อก็อาจจะคล้ายๆกับที่อื่นเป็นส่วนเดียวกันเพียงแต่ว่าจะคัดเฉพาะส่วนที่นุ่มเนื้อหมู
อ๋อมีเนื้อหมูด้วย
อันนั้นเป็นเส้นเนื้อหมูใช่ครับเป็นหมูสันคอ
ใช่ไหมครับ สันคอ
หมูสันคอจะมันไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่าจะนุ่ม แล้วก็จะเป็นหมูติดมันนะครับสำหรับคนที่ยังชอบทานมันนะครับ
อ๋อ อ๋อสันคอนะครับแล้วจานนี้ล่ะครับ
อันนี้จะเป็นsignature ของทางร้านนะครับ
signature เลยนะ
ใช่เป็นเนื้อคารูบี
อ๋อ คารูบี อืมคือเนื้อมัน
นะครับ
ทั้งนุ่ม และไม่มัน คือรู้สึกว่า คือบางทีเนื้อที่นุ่มเนี่ยบางทีมันจะติดมันเยอะ
ใช่ครับ
แต่ชิ้นนี้นี่รู้สึกว่าเป็นเนื้อที่ส่วนที่ไม่มันแต่นุ่มมาก
ใช่ครับเพราะว่าเชฟก็จะรู้ในเรื่องแบบว่าตรงไหนที่เป็นเอ็นต้องเอาออกอะไรอย่างนี้ด้วยครับมันไม่ใช่ว่าพอเนื้อเป็นก้อนแล้วมา
ใช่ไหมครับ อืม
หั่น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 แล้วทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อร่อยมากเลยครับ มาที่รายการเนื้อแล้วกัน
ใช่ครับ
นี่เนื้อ
อันนี้จะเป็นเนื้อหน่อครับ
หนอกนะครับโอเคเดี๋ยวเราย่างไปด้วยคุยไปด้วยเนาะ
ใช่
โอเค
เนื้อหน่อนี่จะมีส่วน การทานเนื้อที่ถูกนะฮะจริงๆจะลงปุ๊บด้านหนึ่ง พอมันเริ่มหดตัวปุ๊บเราก็พลิกได้เลย
อ๋อ มีจานหนึ่งที่ผมมองมานานแล้วครับพี่อัน
ครับ
จานนี้ที่อยู่หน้าพี่อันคืออะไรครับ
ใช่ อันนี้เป็นยำเนื้อญี่ปุ่นนะฮะ เป็นสูตรของทางร้าน
ยำเหรอ
ใช่ครับ เป็นน้ำยำที่ทางร้านเราคิด ปรุงขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นการทานนี่ก็คือ
อ๋อ
จะไม่ต้องเอาไปปิ้งฮะทานอย่างนี้เลย จะนิยมใช่ครับ
เอาเหรอ กินดิบๆเลย ผมเห็นมีเนื้อแซลมอนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นอยู่ในเซตของ Buffet อยู่แล้ว
อ๋อก็คือที่ร้านจะมี2แบบ
ใช่ครับก็มีทั้ง Buffet แล้วก็ à la carte
อ๋อมีทั้ง Buffet และ à la carte
ครับ
อย่าง Buffet เนี่ยพี่อยู่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
Buffet ถ้าเป็นชุดเนื้อนะครับทานเนื้อวัวด้วยก็จะอยู่ที่429บาท ใช่แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเราไม่ทานเนื้อวัวเราทานแต่เนื้อหมูอย่างเดียว
อืม ครับ
ก็จะอยู่ที่399ครับ
มีอันหนึงผมก็จ้องมานานแล้วขออันนี้คืออะไรครับ
อันไหนเอ่ย อันนี้คือหอยเชลล์ครับ
หอยเชลล์
ครับ
อ๋อเป็นเครื่องเคียงหรือเปล่าครับ
ไม่ครับต้องทานต้องปิ้งก่อนทาน
เอาต้องปิ้งอ๋อต้องปิ้งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กินไปคุยไปเนี่ยมันรู้สึกไม่ทันใจเลยพี่อัน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่อันฝากร้านนิดนึงแล้วกัน
ได้ครับก็ยังไงเดี๋ยวผมฝากร้าน
ได้ไหมฮะ ครับผม
ขอฝากร้าน Taotaan Yakiniku Paradise นะครับ ไว้ด้วยก็ร้านจะอยู่ตรงเอกมัยระหว่างซอย2กับ14ตรงข้ามกับร้านนั่งเล่น
ครับ
ครับก็เปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่4โมงเย็น จนถึง ออเดอร์สุดท้ายตอนที่5ทุ่มครึ่งครับโทรมาจองฝากไว้นิดนึงแล้วกัน027144534
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อั๋นมากเลยนะครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณมากคัรับ
บ นะครับวันนี้อยากจะบอกว่านี่คือสวรรค์ของผมจริงๆนะฮะคุณผู้ชมอย่าอิจฉานะฮะถ้าอิจฉามาทานนะครับโอเคคราวหน้านะครับบันเทิงวาไรตี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะครับต้องคอยติดตามชมครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมขอตัวไป ทานก่อนละครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ